สวัสดีค่ะวันนี้จะมา ทำสไลม์สูตรนี้ ยืดนุ่ม จิ้มฟินอยู่นะ อันนี้กาว ช้อนคน ถ้วย สบู่วีไนท์นะคะแล้วก็น้ำเปล่าก่อนแรกนะคะจะใส่กาวลงไปกี่ปริมาณก็ได้นะคะ
เขาอยู่ในฐานสองตัว
โอเคใส่แล้วก็
เออได้แหละระวังระวังเดินเดินเบาเดินเบาเออเดินเบาเดินเบา
จะใส่ สีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ให้ใส่น้ำ หนึ่งช้อนโอเคนะใส่น้ำแล้วแต่ว่าคนไปนิดนึงนะขอคนให้มันละเอียดละอ่อน
ต้องไม่ต้องฟังมันจะรู้
โอเคให้ใส่สบู่วีไนท์นิดเดียวนะนิดเดียวไม่ถึงกับมากนะห้ามใช้ช้อนหรือจะใช้ช้อนเลยก็ได้โอเคค่ะถ้ามันติดมือช้อนก็ได้นะแต่ว่าต้องทนให้มันเหนียวนะ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะมันก็เริ่มเหนียวแล้ว ก็ถือว่าจับได้แล้ว โอเคก็บ๊ายบาย